ฟินยกด้อมแอฟทักษอรร่วมเฟรมทิมพิธาพรรคนี้ยังไงนะ ทำเอาด้อมส้มลุกฮือด้วยความอิจฉาตาร้อนผ่าวเลยทีเดียวค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่ากองเชียร์เยอะมากจริงๆสำหรับนางเอกสาวลูกหนึ่งอย่างแอฟทักษอรและทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หลังจากก่อนหน้านี้แอฟได้มีการแชร์ข้อความพักความแร้แพ้ความรักขณะที่ทิมก็มีการพูดคำว่าพักที่จะร้อมพร้อมที่จะรัก แต่ล่าสุดบอกเลยว่าฟินจัดหนักค่ะ เมื่อเต้ปิยรัตน์หรือเต้กันตนาโพสต์คลิปทิมพิธากับน้องพี่พิมพ์ลูกสาว และแอฟทักษอรกับน้องปีใหม่ร่วมเฟรมเดียวกันไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะทิมพิธาก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแอฟและน้องปีใหม่พร้อมแคปชั่นและแท็กตรงถึงฝ่ายหญิงว่า Good to see you today ด้านแอฟทักษอรก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าเช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย ส่วนทางด้านของคนในวงการรวมถึงแฟนๆก็ต่างเข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์แซวยกป้ายไฟเชียร์กันสนั่นไปเลย